ใครมาปารีสแล้วหาห้องน้ำเข้าอยู่บอกเลยค่ะว่าเขามีห้องน้ำแบบนี้ไว้ให้ใช้ฟรีด้วยค่ะ และนี่คือห้องน้ำสาธารณะของเมือง ทุกคนจะเห็นคำว่า toilette หรือว่า toilet นั่นเองค่ะ ห้องน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะเจอได้ตามสวนสาธารณะสถานีรถไฟ หรือบริเวณแลนด์มาร์คต่างๆ ค่ะ และที่สำคัญใช้ฟรีค่ะ วิธีใช้ก็คือแค่รอไฟสีเขียวขึ้นค่ะ แล้วก็อย่ารีบเปิดประตูเองนะคะ เพราะระบบเขาจะกดล้างทำความสะอาดอัตโนมัติทุกครั้งหลังมีคนใช้เสร็จค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีไฟบอกสถานะเลยนะคะ ก็คือสีแดงก็คือมีคนกำลังใช้งานอยู่ สีฟ้าก็คือห้องน้ำกำลังทำความสะอาดอัตโนมัติอยู่ ส่วนสีเขียวก็คือพร้อมใช้งานค่ะ วิธีการใช้งานก็คือเราก็เอามือไปแตะหรือว่าโบกใส่ปุ่มสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นประตูห้องน้ำก็จะเปิดให้เราค่ะ และนี่คือห้องน้ำที่เขาทำความสะอาดตัวเองโดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเราเราคิดว่าสะอาดทีเดียวนะคะ ก็คือไม่ expect ว่ามันจะสะอาดขนาดนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยอาจจะยังต้องปรับปรุงนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีแค่ทิชชู่นะคะ แล้วก็ที่ล้างมือแล้วก็ที่เป่ามือนะคะ แล้วก็มีปุ่มเซ็นเซอร์ของกดหนักกดเบาแบบนี้เลยนะคะ หลายประเทศในยุโรปนะคะ ห้องน้ำสาธารณะมักจะมีค่าบริการค่ะ อย่างที่เราเคยไปเข้านะคะ ก็จะประมาณ หนึ่ง ยูโรหรือ สามสิบแปด บาทค่ะ แต่เรื่องความสะอาดก็ต้องยกให้เขาเลยนะคะสำหรับเรานะคะก็ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับความสะอาดค่ะ ใครที่มาเที่ยวปารีสแล้วหาห้องน้ำเข้ายากก็อย่าลืมสังเกตป้ายนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าฟรีสะอาดสบายใจช่วยชีวิตได้เยอะเลยค่ะ